จ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะ มื้อนี้มาอัปเดตสวนผักในตู้กระจกเนาะจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระถินบ้านเฮาเด้อจ้ะ อากาศติดลบ 3 องศา 4 องศานะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหิมะลงมาแล้วนะคะ แต่ว่าผักที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือหน้าหนาวมา น้ำจะเอาเข้าในบ้านเนาะจ้ะ เป็นตู้กระจกเนาะค่ะเพื่อนๆ อยู่นี่เพิ่นเอิ้น Winter Garden จ้ะ อันนี้เป็นใบมะกรูดนะคะ หลังจากที่เก็บส่งไปให้เพื่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆ ให้พี่สาวเนาะค่ะ แล้วก็แบ่งหมู่อยู่ใกล้ๆกันแน่เนาะจ้ะ แล้วก็หิมะตกลง ก็ผักที่เพื่อนๆเห็นก็จะประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่แหละค่ะ ปลูกผักเมืองนอก มันก็จะดูแลยากแหน่จักหน่อยนะคะ อันนี้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นทนหนาวแน่อยู่จ้ะเพื่อนๆ หิมะลงบ่สูงแฮงปานใดนะคะ พอมื้อนี้ตอนเช้าๆมามีแสงแดดนิดนึง เพิ่นก็จะละลายไปจ้ะ พอดีละจ้ะ เดี๋ยวไปซื้อของร้านไทยแล้วก็จะมากินฮอตพอตจ้ะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลด้วยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งเนาะจ้ะ หน้าหนาวมากอะจะลุร่วงไปจั่งซี้แล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใบร่วงเมื่อจ้ะ หน้าฮ้อนมาเพิ่นก็จะผลิใบผลิหน่วยออกมาจ้ะ อันนี้เป็นต้นเชอร์รี่เด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าปีนี้ดกกะคือได้เก็บได้ให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ เป็นเชอร์รี่พันธุ์หวานนะคะ พันธุ์ใหญ่จ้ะ